สวัสดีครับ เจชัยพฤกษ์เขตพงศ์อาสาสมัครด้านธุรการ ศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชิณนะครับ แน่นอนครับมาพบกับเจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมนาฏศิลป์สากลกัน ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนท่าเต้นนะครับ จากที่ต่อไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ในเมื่อวานนี้นะครับ ตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าที่ต่อเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปทบทวนท่าเต้นกันเลยครับ เตรียมตัวนะครับรอบแรกเดี๋ยวจะนับจังหวะให้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3เก็บ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ถอย2 2 3 4 9 5 เตะ6 7เตะ8 1 2 3 4 5 6 7 8แทง1แทง2คู่3 4 5 6 7 8และ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวนะครับรอบนี้เราจะเต้นแบบไม่นับจังหวะกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทบทวนท่าเต้นในวันนี้คงไม่ยากจนเกินไปนะครับยังไงเจขอฝากคลิปนี้นะครับไว้เป็นการบ้านนะครับให้กับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับในการทบทวนท่าเต้นกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงในสัปดาห์หน้านะครับวันพฤหัสหน้าเราจะมาต่อท่าเต้นกันแล้วก็วันศุกร์นะครับเราก็จะมาทบทวนท่าเต้นกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เจขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับเจใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ